วิถีชีวิตแม่ลูกอ่อน
จักเวลาเวลาออกไปนอนใช่ไหม มันทันละแจ้งเลย
คนน้อยตื่นแล้ว คนใหญ่ก็ตื่นพุ่นนะ ตื่นบ่หรอกเห็นน้องให้กินนม
อยากนอนเนี่ย
สี่คน
อยากนอนแน่นอนเลยนะ
ตาแม่ปูจะล็อกก๊อกแล้ว
มันทันละแจ้งเข้าใจปะ มันเพิ่งตีสามเข้าใจปะ
เซาขี้ให้แล้วไอ้ ตอนอยู่โรงพยาบาลนะสองคืนแรกนะให้บ่ฟังหยัง
หือ
ตอนนี้นะให้บ่ให้แล้ว
ฟังแล้วเข้าใจปะเนี่ย หือ ฟังแล้วเข้าใจปะมายิ้มอย่างนี้
<laughs>
ตีสามกว่าแล้วเนี่ย
น้องว่านอนบ่หรอ
อยากนอนเลยเนี่ย ตื่นผู้เดียวตื่นเบิดเฮือนบ่
เพิ่นนอนมื้อไอ้สวยนี่เพิ่นก็นอนเบิดมื้อ
หือ
มื้อคืนนี้เพิ่งตื่นไว้ตีสามครึ่งตีสี่ เบิ่งพอเด้อนี่สภาพพอ
จะตื่นเบิดผู้เดียวตื่นเบิดบ้านบ่หือ เป็นจั่งใด
ตื่นมาหยังนี่ฮึ ยามหมู่นอนพัดตื่นบ่ ฮะ
ไปเที่ยวผับบ่ผับมันปิดแล้วเนี่ยตีสามเลย ใช่ปะ มันเวลานอนมันตื่นไปขายของตลาดนัดวะ
ขายของบ่ แม่พาขายของดุหลาย
หือ
อยู่ในท้องบ่
ซื้อตลาดบ่ตีสามกว่าเนี่ย ซื้อของมาขายบ่ หือ มันตลาดแจ้งเข้าใจปะ
ฟังเวลาเว้า
ยากนำคนผู้เดียวเด้อ ตื่นผู้เดียวนี่ให้ตื่นเบิดเรือนเด้อ
ฟังได้ไหมเวลาเว้า นั่นเลี้ยวนำ
เอ้า
ว้าย
เอ้า
เอ้า ตุ้มบ่เอาผ้าตุ้มบ่ แม่ว่า อื้อ เอ้าเอานอนละ อืม เอานอนแม่เอื้อยนะ เอื้อยบ่หลับบ่นอนพุ่นน่ะ
นอนมันลูก ห้องเจ้าของก็บ่นอนห้องคิตตี้เฮ็ดไว้เฮ็ดหยัง หือ
เออแล้วซื้อเตียงให้เฮ็ดห้องคิตตี้ให้บ่นอน ยังบ่มีที่นอนบ่มีเตียงว่าซั่น
หือ
คุณมานอนอยู่แจข้างๆพ่อแม่พี่
เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง มันหนาวพร้อมเลยรู้บ่อากาศมันเย็นเลยเข้าใจปะ ไปผิงไฟบ่
ยิ้มปังเลย
ปังเลย
ปัง
กินเดียวบ่ต้มหน่อยกินแล้ว หืม
หูแท้เด้บัดนี้ ตอนอยู่โรงพยาบาลสองคืนแรกนะให้แท้ ให้ว่าฟังหยัง
หืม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  หืม หืมหืม ขึ้นมาหยังหืม ไปเกลือหมูไป
ตื่นมาเกลือหมูเกลือหมาบ่
ไปเกลือหมู มันตื่นแล้วไปเกลือหมูไป ใส่ไปเกลือหมูได้ย้อนมาเลย
ก็ได้เอี่ยวจุงแขนยางก็เกลือหมูละใหญ่มา
เกลือหมูเด้อ
นะ
เกลือหมูแล้วก็รดน้ำต้นไม้เด้อ เห็นบ่ เฮ็ดเวียกพ่อสินอนมาเลยบ่ต้องมายิ้ม
ยิ้ม
ต้องมายิ้ม
บ่เกลือหมูยิ้มบ่
ไปเกลือหมูก็เอลไป ไปรดน้ำต้นไม้พร้อม
เด็กน้อย
ที่เอาไปนึ่งข้าว ที่เอาไปนึ่งข้าว
ล้างถ้วย
ล้างถ้วย
น้องเกลือเป็ดเกลือไก่
ของลายไปเกลือหมู ก็ไปตัดหญ้า รดน้ำต้นไม้เข้าใจปะ โอเคปะ หืม
เอาเอา
หืม มีวิธีไหนที่ กินนมเราบ่
บ่ต้องพัดบ้า
บ่ต้องผ่านบ้าวะ
อ่ามีพี่น้องคอมเมนต์อยู่เด้ เด็กน้อยจังซั่นบ่ต้องพาดบ่าว่าซั่น
หืม
พี่น้องคอมเมนต์นะนะ
มันอันนั้น
ไอ้คันบ่พาดบ่า
มันจะท้องอืด
เนาะ
แต่ว่าต้อง
ไอ้หมอเขาก็แนะนำเราอยู่ ตอนอยู่โรงพยาบาลกินนมแล้วให้
ไอ้ที่พาดเนี่ยมันไม่ว่าพาดอย่างนะ
อืม
พาดเพื่อให้ ไหลลมออกมาแล้วบ่ให้เด็กน้อยท้องอืด
เวลากินนมเฮาขึ้นผ่านบ้านน้องสิเอื้อมเนาะ
อืมแล้วมันก็แล้วมันก็จะรับสบาย มันก็จะบ่มันบ่แย่ครับ อันนี้จากประสบการณ์หรอกว่า แล้วก็หมอบอกมา จังซั่น
หมอแนะนำมาจังซั่นเวลาอยู่โรงพยาบาลกินนมแล้วคือให้พาดบ่าพาด
มาในวิ
ให้โดนที่สุด
วิธี วิธีเฮ็ดให้บ่ท้องอืดหรือไล่ลมก็มีแค่สองแบบ หนึ่งก็พาดบ่าสองก็จับคาง
นั่ง
จับนั่ง แล้วก็ลูบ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 หลัง
แต่ว่าเราเฮ็ดบ่เป็นคือพยาบาล พยาบาลเพิ่นเฮ็ดจับ แป๊บเดียว
บัดนี้สังเกตเบิ่งถ้าบ่แม่นถ้าบ่พาดบ่า แล้วก็ถ้าพาดบ่โดนน่ะ เอาน้องไปนอนน้องก็สิเอื้อ
ออกมาทางเก่า
น้องก็จะเอื้อแบบมันจะจะพยายามขย้อนออกอะ จะพยายามขย้อนออกแล้วแล้วเฮ็ดให้เขา เขานอนลำบาก เขาสิบ่ค่อยนอน เขาก็สิไห้แล้วก็ขย้อนถ้าแม่นสมมุติว่าเราพาดโดนโดนปุ๊บ
อืม
พาดสักสิบห้ายี่สิบนาทีเนี่ย
ไปนอนก็นอนสบาย
โอเคนอนก็นอนแบบจะบ่จะบ่พยายามไห้ขย้อนออกมา
สิ อืม
สินอนสบาย
สิบ่ดิ้นบ่หยัง
ครับ
คันดิ้นไปดิ้นมาก็สิหักออก
ทีนี้ ทีนี้มันก็เลยต้อง ต้องเมื่อยเวลาเอานมให้กิน เพราะว่ากินแล้วก็ต้องพาดบ่าครับ กินนมก็ ยี่สิบถึงสามสิบนาที พาดบ่าอีกประมาณยี่สิบเอาง่ายๆคือชั่วโมงหนึ่งอะกินนมต่อครั้งครับ
อืม
นอนได้แล้วนอนได้แล้ว
เอ้ยกวนก็บ่มีไห้บ่มีฮ้อง
นอนได้แล้ว ทั้งเอื้อยทั้งน้องไปนอนไอ้ก็นอนลงโซฟาแล้วลูก
เอ้ยก็เป็นพอนอนละเอ้ยกะ
จะไปนอนนำเอื้อยไป
น้องพาเอ้ยตื่นบ่
ไปไปนอนห้องคิตตี้สองคนไป ไปแล้ว
ฮะ
ไปนอนอยู่ห้องคิตตี้สองคนไป
ยาม ยามคุยนี่ฟังแท้เด้
ไปนอนกับเอื้อยแอลไปสองคนนะห้องคิตตี้พุ่นนะ คือสิเอาห้องหยังสไปเดอร์แมนอีกบ่ ฮะ เอาห้องหยังอีกบ่
นางเอกน้อยได้ห้องคิตตี้แล้ว
เอาห้องสไปเดอร์แมนบ่
สิเอาห้องสไปเดอร์แมนบ่นี่
หรือห้องหยังนี่ หรือห้องทรานส์ฟอร์เมอร์
ฮะ
หรือห้องอุลตร้าแมน
เอาฝากระแตะเอาบ่นี่
หือ
เฮ็ดกระท่อมฝากระแตะเอาบ่นี่หึ
ตาทั้งกำปั้นนี่บัดนี้
ตาตี้ตี้ได้ไผนะฮะ
หือหือ หือ
ตาได้ไผนะ
ตาทั้งกำปั้นนี่ก็บ่นอนบ่นอน
ตาแม่ยาวะนะ ฮะ
ตอนละมีสั้นเนาะของหลานเนาะใหญ่จักหน่อยก่อน
คางมีกันที่เอว
หือ นอน คือบ่นอน
จมูกก็เหมือนเลย
จมูกคือกันกับอีหล่ากับไอ้ปาก
ตาคือไปทางเจ้าของพู้นล่ะบ่ได้มาทางอ้ายดอก
ตอนนี้เรายังบ่รู้ว่า หน้าน้อง เดี๋ยวยังบ่เปลี่ยนเนาะ
อืมยังบ่ม้าง
ต้องท่าอีกจักเดือนหนึ่ง
ยังบ่ม้างหน้า
อืม
หือ หือ หือ
เด็กน้อยเจ็ดวัน
นิ่งๆนี่ เบ่งขี้อีกบ่หือคือขี้ไปแล้ว
ดีแล้ว คันนิ่งๆนี่แม่นแล้ว
ล็อกแลกล็อกแลกไปนอนไป หือ เป็นหยัง ไปนอนได้แล้วนะใส่ไปเกลือหมูไว้เกลือหมูให้พ่อไว้เนาะพ่ออยากนอนเนาะ
อ้าวอันนั้นก็
นอนไหมลูกนอนไหม
นอนนั่นลูกมันยังเช้าอยู่เด้นี่ เบิ่ง
ถ้าเราเศร้าเห็นว่ามันเหมือนอยู่เห็นไหม
อ่า
แม่บอกว่ามีสาว
ถ้าเราเศร้านอนเร็วๆมื้ออื่นตื่นสวย
เช้าจั่งใดตอนนี้จักโมง
สามทุ่ม
นะบ่กินข้าว
ตอนนี้ตีสี่สิบหกนาที ตื่นตีสามครึ่ง
อืม อืมอืม อืม อืม
กลับมาอยู่เรือนนะฮู้ฮู้แล้ว เฮ็ดกับข้าวเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังนี่นอนเล่นอยู่ผู้เดียวมืนตาเล่นอยู่
เอาละพ่อคนนี้นอนห้องหา
ไหนนอนแล้วโอเค
เพราะเราไปนอนมันกับสองคนไปพ่อสินอน นะ เออ พ่อกับแม่สินอนไปคน นอนห้องคิตตี้
นอนห้องก็เหี่ยวเด้อ
อื
นอนนำกันเด้อนอนบ่
ม บ้า